เด็กหนุ่มคนนี้เขามีความสามารถในการดมกลิ่น และรับรู้กลิ่นต่างๆ ได้อย่างดี เขาได้หยิบหนูเน่าขึ้นมาดม เพื่อเรียนรู้การดมกลิ่นของตัวเอง เวลาผ่านไปความสามารถของเขาก็เฉียบคมมากขึ้น และดมกลิ่นได้ไกลขึ้น เขาสามารถแม้กระทั่งดมกลิ่นสิ่งที่อยู่ในน้ำเขารับรู้ว่ามันมาจากไหน และมีอะไรเป็นส่วนประกอบอยู่บ้าง จนมาวันหนึ่ง เขาได้พบกับหญิงสาวรูปงาม กลิ่นตัวของหญิงสาว เธอมีกลิ่นที่เขาไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน เขาได้พยายามเข้าไปดมใกล้ๆตัวเธอ จนเธอเริ่มรู้สึกตัว และเธอก็ตกใจ และถามเขาว่าจะทำอะไร จะซื้อผลไม้หรอ พร้อมกับยื่นผลไม้มาให้เขา แต่เขาก็ไม่ได้ตอบอะไร พร้อมดึงมือของเธอเอามาดมมาหอม และเธอก็ตกใจกับสิ่งที่เขาทำและเธอก็ได้หนีไป เขาก็ได้ตามเธอไปที่บ้าน จนเจอเข้ากับเธอ เขาได้แอบเข้าไปที่ข้างหลังของเธอ และดมกลิ่นอีกครั้ง กลิ่นของเธอหอม จนเขาหลงไหล และเธอก็รู้สึกตัว และหันมาหาเขา แล้วส่งเสียงร้องทันที ชายหนุ่มก็เอามือปิดปากเธอ จนเธอขาดอากาศหายใจ และจากโลกไปในที่สุด